อะ
พูดถึงแบบว่าอย่างล่าสุดกับการสูญเสียอาโอค่ะอย่างไรบาสเอง
อ่ะ อ่ะ
โอ้
มีความผูกพันหรืออะไรกับอาโอแค่ไหน
ก็จริงๆก็เห็นอาโอมาตั้งแต่เด็กนะครับผมก็รู้สึกเสียใจ มันใจหายครับเพราะทุกการสูญเสียเรามันต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับผม
ในวันที่เราทราบข่าวเราตกใจไหมคะ
โหแทบช็อกมัน คือเราทำงานด้วยอะแล้วก็มารู้ข่าวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา โหมันล้มไปทั้งตัวเลยอะมันทำงานแทบจะไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็ต้องทำงานให้มันสำเร็จผ่านไป
วันนั้นเรียกว่ามันเป็นวันที่ช็อกหัวใจเรายังไง
โหมันเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงมาก่อน เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยครับ
อย่างก่อนหน้านี้คือมันมีลางบอกเหตุมาก่อนไหมสำหรับตัวบาสกับตัวอาโอเนี่ย
ไม่ครับผมไม่ทราบอะไรเลยอะเพราะผมก็เราอยู่กรุงเทพเนาะเราก็ทำงานเราก็ นานๆแบบติดต่อกับแม่แบบไม่ได้ติดต่อกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้โฮ จำไม่ได้เลยครับ
ได้ที่ผ่านมาได้พอทราบไหมคะว่าอาเขาป่วย
ก็พอทราบครับผมแต่ว่าก็ดูไม่น่าจะมีวี่แววที่จะทำแบบเนี้ย
ที่ผ่านมาเขาน่ารักดูแลเรายังไง
โอ้โฮอาโอ๋น่ารักมากๆดูแลผมตั้งแต่แบบเล็กๆแล้วอาโอ๋ก็ยังทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นนักแสดงเหมือนอาโอ๋แบบเป็น idol ผมตั้งแต่เด็กเงี้ยทำให้เราอยากจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นพ่ออีกคนนึงเลยก็ว่าได้
ก็ดูแลกันแบบนั้นเลยครับ
เขาแบบว่าได้เหมือนเราเขาได้ขอคำแนะนำในการเข้ามาทำงานในวงการ
โอ้โฮจริงๆอาโอ๋ให้คำแนะนำแทบจะทุกอย่าง เวลาอยู่ในวงการอย่างเงี้ยครับใช่เขาแนะนำทุกอย่างแล้วเขาก็มาดูผมแบบอยู่บนเวทีตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับมาให้กำลังใจทุกครั้งเวลามีแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณของเรา
ใช่ครับ ครับผม
อย่างวันที่ไปกราบศพเนี่ยค่ะได้บอกอะไรอา
ได้บอกลาอะไรยังไง
ก็บอกลาครับผม ผมก็รู้สึกเสียใจอะ
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เราเป็นยังไง
พูด คุณแม่ก็โอเคครับผม
เหมือนตัวบาสเองก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับเราก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับผมให้กำลังใจทุกคน
ตอนทราบข่าว
เพราะว่ามันสูญเสียอะมันทุกคนมันต้องรู้สึกเสียใจกันมากอยู่แล้วครับ
อย่างตัวบาสได้บอกแม่ว่าไงบ้าง
เราก็บอกว่าเออหม่าม้าสู้ๆนะเพราะว่าผมโทรหาแม่ปุ๊บแม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ
ที่ผ่านมาถือว่ามันมีแต่เรื่องราวดีๆระหว่างกัน
ใช่ครับเราก็อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบน่ารักกันปกติเลยอืแล้ววันนี้มันก็สูญเสียเนาะเราก็ขอให้อาโอ๋ไปสู่สุคตินะครับและยังรักและเคารพอยู่เสมอครับผม
มันมีสิ่งไหนที่เราแบบว่าจดจำหรือประทับใจในสิ่งที่อาโอ๋ทำให้เราหรือให้คำแนะนำเรายังไง
จริงๆแล้วการที่ได้เจออาโอ๋ทุกครั้งผมประทับใจทุกครั้งเพราะว่าเขามาดูเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมชื่นใจทุกครั้งเวลาผมกลับมาไอ้หลัง backstage ปุ๊บอาโอ๋จะเดินมาแล้วก็บอกว่าบาสบาสเก่งมากๆเลยนะครับ สุดยอดมากขอให้พัฒนาแบบนี้แล้วสู้ต่อไปนะบาสเก่งมากๆจริงๆอะไรเงี้ยโอ้โฮแล้วเรานึกถึงคำแบบเนี้ยแล้วเราน้ำตาจะไหลทุกครั้งเวลาได้ยินแบบคำแบบนี้ครับ
คิดถึงไหมครับ
โอ้โฮคิดถึงมากครับ
มีอะไรอีกไหม อ่ะโอเค
ค่ะพี่บาส